สวัสดีค่ะนักศึกษา คลิปนี้จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการพยาบาลผู้สูงอายุที่มีปัญหาทางจิตเวชนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน่วยที่ 15 ตอนที่ 15.1 นะคะ จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการพยาบาลผู้สูงอายุที่มีภาวะเพ้อนะคะ ซึ่งอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาวะสับสนเฉียบพลันนะคะ ในตอนที่ 15.2 นะคะ ท่านอาจารย์สุขอรุณนะคะจะได้มากล่าวนะคะในส่วนข้อของตอนที่ 15.2 นะคะในส่วนของเนื้อหาตอนที่2ล่ะคะอาจารย์
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ขานะคะสำหรับในตอนที่2ของเรานี่ก็จะมีอยู่3เรื่องด้วยกันนะคะที่จะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องแรกก็คือนักศึกษาก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุก่อนนะคะแล้วจากนั้นก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการบำบัดรักษาการป้องกันภาวะสมองเสื่อมในผู้สูงอายุแล้วก็บทบาทของพยาบาลของเรานะคะว่าควรจะมีบทบาทอย่างไรนะคะท้ายที่สุดก็คือเราจะต้องนำกระบวนการพยาบาลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมมาใช้นะคะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดของการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมค่ะ
ในตอนที่1นะคะการพยาบาลผู้สูงอายุที่มีภาวะเพ้อนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาวะสับสนเฉียบพลันนะคะ ทางด้านของเกณฑ์การวินิจฉัยโรคนะคะของสมาคมจิตเวชศาสตร์สหรัฐอเมริกานะคะก็มองว่า ภาวะเพ้อหรือภาวะสับสนเฉียบพลันค่ะเป็นภาวะที่มีความแปรปรวนนะคะของสติสัมปชัญญะนะคะที่เรียกว่า consciousness นะคะโดยมีความผิดปกติของ3สิ่งก็คือความสนใจ การตระหนักรู้แล้วก็การรู้คิด นะคะซึ่งความสนใจเนี่ยนะคะก็ได้แก่เรื่องของ การที่เราจะ ชี้นำนะคะแล้วก็การกำกับนะคะให้ความสนใจนะคะแล้วก็การรักษานะคะการ ความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะรวมถึงการเบี่ยงเบนความสนใจอะไรต่างๆค่ะจะพบว่ามีความช้านะคะ แล้วก็การตระหนักรู้ awareness เนี่ยหมายถึงการรับรู้สภาพแวดล้อมค่ะลดลง นะคะส่วนของการรู้คิดนี้นะคะก็จะลดลงในด้านของ ความสามารถในการ ความจำนะคะการคิดการเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะที่จะลดลงแบบเฉียบพลันนะคะซึ่งอาการต่างๆที่เกิดขึ้นนี้นะคะจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะเป็นช่วง2ชั่วโมงนะคะหรืออาจจะเป็นวันนะคะซึ่งความหมายนี้ก็จะสอดคล้องนะคะกับความหมายที่องค์การอนามัยโลกเขากล่าวไว้ค่ะว่าภาวะเพ้อนะคะเป็นความผิดปกตินะคะของความสนใจการตระหนักรู้ นะคะซึ่ง ผู้ป่วยจะมีภาวะของการสับสนวันเวลาสถานที่บุคคลที่เรียกว่า disorientation นะคะซึ่งอาการที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นแบบเฉียบพลันนะคะในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ อาการนั้นจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสาเหตุที่ชักนำนะคะซึ่ง อาการเพ้อนั้นนะคะบางรายนะคะผู้ที่มีภาวะเพ้ออาจจะมีอาการทางจิตนะคะมีอาการหวาดระแวงหลงผิดประสาทหลอนนะคะได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ที่มีภาวะเพ้อนะคะก็จะมีลักษณะที่สำคัญนะคะก็คือมีอาการเปลี่ยนแปลงของระดับของความรู้สึกตัว นะคะอย่างเฉียบพลันและจะเป็นช่วงของระยะเวลาสั้นๆและอาการมักจะมีอาการผันผวนนะคะถ้าเป็นน้อยนะคะก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอาจจะมีลักษณะของมีการเฉื่อยชานะคะจนบางครั้งเนี่ยนะคะแพทย์พยาบาลสังเกตไม่เห็นนะคะหรือบางครั้งถ้าเป็นนานมากขึ้นนะคะก็จะมีภาวะแบบว่ามีอาการซึมมากนะคะซึมลงมากขึ้นนะคะหรือว่าบางคนนะคะก็จะมีอาการตรงกันข้ามนะคะก็อาจจะมีอาการแบบอยู่ไม่นิ่งนะคะกระสับกระส่ายนะคะแบบนั้นนะคะเอะอะโวยวายอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอาการนั้นจะเป็นแบบ เฉียบพลันค่ะปั๊บๆนะคะช่วงสั้นๆเองนะคะเป็นช่วงพักๆนะคะอาจจะเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นก็อาการก็จะหายไปถ้าเป็นน้อยก็จะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวต่อวันถ้ามีอาการแต่อย่างไรก็ตามค่ะผู้ที่มีอาการเพ้อนะคะสาเหตุบางอย่างก็ถ้าอาการรุนอาจจะมีอาการแนวโน้มที่จะมีอาการรุนแรงมากขึ้นมีอาการเป็นวันๆด้วยนะคะสาเหตุแท้จริงจริงๆเราไม่ทราบค่ะว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะคะเราเชื่อว่าอาจจะเกิดขึ้นจากหลายๆปัจจัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้แก่อะไรบ้างนะคะปัญหาที่เราพบปัจจัยที่เราพบได้บ่อยก็คือในเรื่องของการเจ็บป่วยทางด้านร่างกายค่ะนะคะที่เราพบได้บ่อยเลยการเจ็บป่วยหลายๆโรคการเจ็บป่วยด้วยโรคที่รุนแรงในผู้สูงอายุนะคะมีอาการกระดูกหักใส่เครื่องช่วยหายใจนะอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะหรืออาการที่แบบมีการเจ็บป่วยที่รุนแรงมีอาการเจ็บปวดอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเวลาที่ไปรับการรักษาในโรงพยาบาลแล้วก็ได้รับการนอนหลับนะเกิดการนอนหลับที่ไม่เพียงพออะไรเงี้ยหรือมีภาวะของการติดเชื้อในร่างกายนะคะ ทำให้เกิด การเจ็บป่วยอาจจะทำให้เกิดมีการ หดรัดตัวของหลอดเลือดระบบไหลเวียนนะคะผิดปกติและทำให้ร่างกายมีการสร้างสารสื่อประสาทอะไรต่างๆสารสื่อเคมีซึ่งมีผลต่อทำให้เกิดอาการเพ้อนะคะนอกจากนี้เนี่ยเราพบว่าการเจ็บป่วยทางจิตหรือการที่มีสภาพทางอารมณ์นะคะที่ผิดปกติไปเช่นมีความเครียดความวิตกกังวลอย่างมากเลยมีภาวะซึมเศร้าความทุกข์ใจอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะนะก็ทำให้เกิดภาวะเพ้อได้เช่นกันค่ะนอกจากนี้สาเหตุที่เราพบได้บ่อยเลยค่ะก็คือคนที่มีปัญหาการนอนหลับนะคะแล้วก็อาจจะผู้สูงอายุใช้ยาหลายชนิดร่วมกันอาจจะมีภาวะของยาเกินขนาดนะคะหรืออาจจะได้รับผลข้างเคียงของยานะคะหรือว่าผู้สูงอายุบางรายอะค่ะจะมีการถอนพิษยานะคะเช่น ได้รับยาสารเสพติดอะไรอย่างเงี้ยสุราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ถอนพิษสุรานะก็อาจจะมีอาการเพ้อได้ง่ายนะคะ นอกจากนี้นะคะก็อาจจะมีความผิดปกติทางระบบการเผาผลาญของร่างกายเช่นระบบของต่อมไทรอยด์นะคะแล้วก็เรื่องของสารน้ำนะคะภาวะการขาดน้ำเนี่ยนะคะเราพบได้บ่อยค่ะนะที่ทำให้เกิดภาวะเพ้อนอกจากนี้นะคะภาวะของ electrolyte imbalance นะคะเสียสมดุลของกรดของเกลือแร่ในร่างกายอะค่ะโดยเฉพาะเรื่องของภาวะของโซเดียมในร่างกาย มีภาวะของ โซเดียมในร่างกายสูงหรือต่ำผิดปกติอะค่ะก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเพ้อได้นะคะโดยเฉพาะภาวะของโซเดียมสูงนะคะแล้วก็การที่ผู้สูงอายุค่ะขาดการรับรู้ต่อสิ่งแวดล้อมเช่น หูหนวกนะคะไม่ได้ยินนะคะหรือว่าถูกปิดตามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆหรือถูกผูกมัดอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะถูกจำกัดการเคลื่อนไหวก็พบว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเพ้อได้นะคะก็มักจะเกิดขึ้นจากหลายๆปัจจัยร่วมกันค่ะการที่จะผู้ป่วยจะมีอาการเพ้ออาการมักจะเกิดเป็นระยะแบบเฉียบพลันนะคะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆอย่างไรก็ตามค่ะเกณฑ์ต้องตรงตามเกณฑ์การวินิจฉัยโรคนะคะซึ่ง เกณฑ์การวินิจฉัยโรคของสมาคมจิตเวชสหรัฐอเมริกา DSM-5-TR นี่คือฉบับล่าสุดเลยค่ะนะคะได้กล่าวไว้ในปี 2022 นะคะว่าต้องครบเกณฑ์นะคะว่าเกณฑ์แรกเลยคือมีความผิดปกติทางด้านของความสนใจนะคะแล้วก็การรับรู้สภาพแวดล้อมลดลงนะคะ แล้วก็อาจจะมีความผิดปกติของการรู้คิดนะคะร่วมด้วยซึ่งความผิดปกติในด้านของความสนใจหรือการรู้คิดนี้เนี่ยนะคะไม่สามารถอธิบายได้จากโรคทางสมองอื่นๆนะคะรวมทั้งไม่เป็นผู้ป่วยโคม่าค่ะนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงของระดับความตื่นตัวของร่างกายหรือความรู้สึกตัวนะคะอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็ทั้งนี้เนี่ยนะมีหลักฐานนะคะเชิงประจักษ์อื่นๆนะคะจากการตรวจร่างกายนะคะจากประวัติการซักประวัตินะคะข้อมูลทางห้องปฏิบัติการอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ จะเป็นตัวนะโดยเฉพาะในเรื่องของการได้รับยาสารเสพติดนะคะหรือสารพิษอะไรต่างๆนะคะหากมีหลักฐานต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะช่วยเอื้อนะคะใน ว่าตรงตามเกณฑ์การวินิจฉัยโรคนะคะว่าเป็นภาวะเพ้อนะคะซึ่งภาวะเพ้อนะคะจะแบ่งออกมาได้เป็น3กลุ่มนะคะตามเกณฑ์การวินิจฉัยโรคของสมาคมจิตแพทย์ จิตเวชศาสตร์อเมริกันนะคะบอกว่ามันมี3กลุ่มกลุ่มแรกก็คือแบบง่วงซึมนะมีลักษณะซึมเชื่องช้าเฉื่อยชานะคะพูดน้อยนะคะไม่ยินดียินร้ายนะคะกับอีกแบบหนึ่งตรงกันข้ามเลยค่ะแบบ hyperactive เลยคือแบบวุ่นวายมากก้าวร้าวโวยวายเสียงดังเลยนะคะผู้ป่วยอาจจะมีการตื่นผวาเหมือนคนฝันร้ายนะคะตกใจง่ายนะคะสมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มักจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ หงุดหงิดง่ายนะคะ บางคนมีลักษณะแบบ2อันเลยค่ะผสมผสานกันไปผวนผวนขึ้นขึ้นลงลงคือบางครั้งก็เป็นแบบง่วงซึมค่ะสักพักหนึ่งก็จะเป็นแบบวุ่นวายจากนั้นก็จะเปลี่ยนจากภาวะวุ่นวายเป็นภาวะง่วงซึมอีกเปลี่ยนกันไปเป็นวงเวียนแบบนี้นะคะเราเรียกว่ากลุ่มอาการแบบผสมผสานนะคะ ซึ่งพยาธิสรีรภาพนะคะเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่สำคัญนะคะเราต้องหาค่ะว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรซึ่งเรามักพบว่าผู้ป่วยที่มีภาวะเพ้อนะคะมักจะเกิดขึ้นจากการมี การเสียสมดุลของ สารสื่อประสาทนะคะหรือสารเคมีในร่างกายเช่นอาจจะเกิดขึ้นจากภาวะการติดเชื้อในร่างกายทำให้ร่างกายสร้างสารไซโตไคน์หรือไซโตไคน์ออกมานะคะนะก็จะทำให้เกิดมีสารพวก หลั่งสารพวกIL นะคะ 1 beta TNF นะคะอะไรต่างๆเหล่านี้ออกมานะคะซึ่งเป็นสารไซโตไคน์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดมีการหดตัวนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ภาวะที่การได้รับยาหลายชนิดนะคะซึ่งมีผลต่อสารสื่อประสาทนะคะเช่นยาต้านอาการทางจิตนะคะหรือว่ายาที่มันต้านฮิสตามีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะยาแก้แพ้อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะก็จะมีผลทำให้เกิดอาการเพ้อได้นะคะหรือการได้รับยา sedative ในการที่ระงับ ประสาทอะไรต่างๆนะคะและมีผลต่อพวกกาบ้าอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็จะมีผลนะคะทำให้เกิดอาการเพ้อได้เช่นกันนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็อาจจะพบว่าอาจจะเป็นภาวะของระบบในร่างกายค่ะนะคะที่เราพบได้บ่อยก็คือภาวะของการติดเชื้อค่ะ acute systemic inflammation เกิดการระบบของการอักเสบภายในร่างกายเกิดขึ้นนะคะภาวะในร่างกายเมื่อเกิดการอักเสบหรือว่าภาวะในร่างกายที่เกิดภาวะของการระบบความผิดปกติของการเผาผลาญมีการใช้ออกซิเจนนะคะแล้วทำให้ร่างกายเกิดการขาดออกซิเจนนะมีภาวะออกซิเจนต่ำอย่างนี้เป็นต้นมีภาวะร่างกายเป็นกรดอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยนะคะเกิดภาวะเพ้อได้เช่นกันนะคะในขณะเดียวกันนะคะมีภาวะที่คนไข้มีภาวะช็อกนะคะมีระบบไหลเวียนนะคะเข้าสู่ในระบบของร่างกายนะคะ อย่างเช่นภาวะช็อกเนี่ยนะคะมีภาวะของ ระบบไหลเวียนไม่เพียงพอนะคะไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆภายในร่างกายเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดภาวะเพ้อนะคะรวมถึงภาวะเรื่องของภาวะน้ำตาลในเลือด ต่ำ นะคะอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะทำให้เกิดภาวะของเพ้อได้มักจะพบในภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะไม่เรามักจะภาวะน้ำตาลในเลือดสูงอ่ะไม่ได้เกิดเป็นภาวะเพ้อที่ชัดเจนแต่อาจจะเกิดขึ้นจากเป็นภาวะของ เป็นความเป็นกรดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ภาวะอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ค่ะเราพยาบาลเราก็จำเป็นจะต้องเข้าใจนะอีกอันนึงที่มักจะพบได้บ่อยคือภาวะของการขาดสารน้ำนะคะแล้วก็อิเล็กโทรไลต์โดยภาวะของมีภาวะของโซเดียมการขาดสารน้ำและภาวะโซเดียมสูงในเลือดนะคะก็อาจจะทำให้เกิดภาวะเพ้อได้เช่นกันค่ะนะคะเหมือนการซักประวัติจำเป็นต้องซักประวัติการรับรู้วันเวลาสถานที่บุคคลนะคะความสนใจนะคะเป็นอย่างไรนะคะมีการเปลี่ยนความสนใจนะคะ มีสมาธิไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ความสามารถในการเรียนรู้จดจำประวัติการเจ็บป่วยการทางร่างกายมีไหมมีประวัติการใช้ยาสุราสารเสพติดหรือไม่นะคะแล้วก็จากนั้นก็จะมีเรื่องของการตรวจร่างกายนะคะดูว่าเขามีการ มีผลการตรวจทางร่างกายอย่างไรบ้างนะคะสัญญาณชีพความเข้มข้นของออกซิเจนนะคะมีตรวจเรื่องของการทำงานของระบบประสาทสมองรีเฟล็กต่างๆนะคะกำลังของกล้ามเนื้อนะคะดูสมดุลของการเดินนะคะดูขนาดของรูม่านตาต่อแสงนะคะซึ่งจะช่วยประเมินเรื่องของระดับของออกซิเจนนะการขาดของออกซิเจนในร่างกายได้นะคะนอกจากนี้นะคะพยาบาลก็ควรจะต้องสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการตรวจสภาพจิตนะคะตรวจดูนะคะผู้ป่วยพูดคุยอะไรเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็อาจจะใช้เครื่องมือในการประเมินภาวะเพ้อนะคะได้แก่ Confusion Assessment Method นะคะ Memorial Delirium Assessment Scale นะคะซึ่งสองตัวนี้เครื่องมือ2ตัวนี้จะใช้ร่วมกันนะคะนอกจากนี้ผู้ป่วยที่มีอาการก้าวร้าวนะคะก็จะใช้เครื่องมือ Overt Aggressive Scale นะคะร่วมด้วยนะคะ ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการต่างๆพวกนี้ค่ะจะช่วยยืนยันว่าผู้ป่วยนั้นมีภาวะเพ้อหรือไม่นะคือมีความผิดปกติของ ระดับน้ำตาลในเลือดมีความผิดปกติของระบบต่อมไร้ท่ออิเล็กโทรไลต์นะคะการทำงานของตับนะคะมีความผิดปกติไปหรือว่าการตรวจปัสสาวะเพื่อที่จะตรวจดูเรื่องของการติดเชื้อนะคะของระบบทางเดินปัสสาวะเป็นต้นนะคะดูแล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเพื่อที่จะประเมินนะคะการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือดรวมทั้ง การขาดอิเล็กโทรไลต์การเสียสมดุลของอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายค่ะนอกจากนี้การตรวจนะคะทางรังสีนะคะทางเอ็กซเรย์ทั่วไปการเอ็กซเรย์ ตัวสมองนะคะแล้วก็การตรวจหลอดเลือดสมองการทำ CT MRI อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ช่วยในเรื่องของการวินิจฉัยหาสาเหตุนะคะที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากภาวะความผิดปกติของสมองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองนะคะเราอาจจะพบว่าผู้ป่วยที่มีภาวะเพ้อเนี่ยนะคะจะมีคลื่นไฟฟ้าสมองช้าลงนะคะโดยเฉพาะคลื่นสมอง theta wave นะคะแล้วก็ delta wave จะสูงขึ้นส่วน alpha wave นะคะจะลดลงนะคะแล้วเราอาจจะมีการตรวจบางในแพทย์บางรายอาจจะสั่งเจาะหลังนะคะเพื่อที่ตรวจนะคะอาการนะคะ การบำบัดรักษาผู้ป่วยนะคะพยาบาลมีบทบาทที่สำคัญในการบำบัดรักษาแบบไม่ใช้ยานะคะโดยการประเมินภาวะเพ้ออย่างสม่ำเสมอนะคะประเมินป้องกันการจัดการกับภาวะเสี่ยงนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะความปวดความวิตกกังวลความกลัวอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดภาวะเพ้อในผู้สูงอายุได้ง่ายนะคะ พยาบาลควรจะกระตุ้นการรับรู้ต่อสิ่งแวดล้อมนะคะโดยอาจจะต้องมีการพูดชื่อคนไข้เรียกผู้ชื่อของผู้ป่วยนะคะด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลนะคะให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันเวลาสถานที่บุคคลนะคะเพราะฉะนั้นผู้ป่วยจะได้รับรู้นะคะต่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นตรงกับความเป็นจริงนะคะลดสิ่งกระตุ้นที่จะรบกวนการนอนหลับได้แก่เสียงดังๆนะคะหรือการเปิดแสงไฟไว้สว่างตลอดเวลาอะไรต่างๆนี่ทำให้ผู้ป่วยนอนไม่หลับนะคะ วงจรการนอนหลับของคนไข้เสียไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเราต้องพยายามลดสิ่งกระตุ้นต่างๆเหล่านี้นะคะดูแลผู้ป่วยได้รับสารอาหารและน้ำอย่างเพียงพอดูแลด้านของการขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะให้เป็นปกติดูแลทำความสะอาดของร่างกายโดยเฉพาะช่องปากนะคะแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อในร่างกายแล้วก็ให้ยาตามแผนการรักษานะคะสังเกตอาการข้างเคียงของยานะคะการรักษาอาการทางจิตเราจะเห็นได้ว่าในผู้ป่วยที่มีภาวะเพ้อการรักษาจะให้ยาฮาโลเพริดอลเป็นยาหลักนะคะส่วนยาอื่นๆนะคะ atypical antipsychotic นี้อาจจะใช้แทนในการ haloperidol นะคะและอาจจะให้การรักษาโดยให้ยาเบนโซไดอะซีพีนนะคะร่วมด้วยเสริมยา haloperidol นะคะส่วนยากลุ่มระงับความรู้สึกนี้จะให้สำหรับระงับสงบประสาทนะคะลดความวิตกกังวลและระงับปวดนะคะค่ะสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาของภาวะเพ้อนะคะพยาบาลควรจะต้องให้การพยาบาลโดยใช้กระบวนการพยาบาลนะคะเป็นส่วนที่สำคัญนะคะแล้วก็ประเมินนะคะภาวะเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลที่เราพบได้บ่อยก็คือในเรื่องของความเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายนะคะต่อตัวผู้ป่วยอุบัติเหตุจากการพลัดตกหกล้มนะคะอันตรายที่เกิดขึ้นจากผู้ป่วยทำร้ายตนเองนะคะแล้วก็ผู้ป่วยอื่นนะคะก็ในเรื่องของการขาดความสามารถในการดูแลตนเองเพราะฉะนั้นพยาบาลจะต้องประเมินนะคะค้นหาปัจจัยเสี่ยงอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็ให้การดูแลนะคะผู้ป่วยนะคะในสิ่งต่างๆนะคะเพื่อที่จะผู้ป่วยสามารถที่จะ มีภาวะสุขภาพนะคะที่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการดูแลที่สำคัญในผู้ป่วยที่มีภาวะเพ้อนะคะจำเป็นต้องให้ความสำคัญนะคะกับปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุนะคะลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะรวมโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งที่จะทำให้รบกวนในเรื่องของการนอนหลับนะคะแบบแผนชีวิตนะคะที่ดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของการดูแลนะคะสภาวะทั่วๆไปนะคะดูแลสุขภาพจิตนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลกับครอบครัวนะคะมีส่วนร่วมในครอบครัวเพื่อที่จะให้การดูแลผู้ป่วยนะคะแบบเป็นองค์รวมค่ะก็ในวันนี้อาจารย์ก็ขอจบนะคะสาระที่สำคัญการดูแลผู้ป่วยในการพยาบาลผู้ป่วยที่มีภาวะเพ้อหรือสับสนเฉียบพลันแต่เพียงเท่านี้นะคะรายละเอียดต่างๆขอให้ไปศึกษาในหน่วยที่15นะคะของชุดวิชาค่ะ